Hello everyone สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คุณน้ำใจนะคะ <laughs> คลิปนี้หวังว่าคงคงจำคุณน้ำใจได้นะคะ นะคะ ก็เหมือนเดิมแหละค่ะ ไม่อยากจะแก้ตัวนะ คุณน้ำใจก็หลายๆวันก็ลงคลิปใน YouTube สักทีนะคะ ภารกิจเยอะค่ะ ภารกิจเยอะนะคะ วันนี้ก็พาเข้าสวนเหมือนเดิมนะคะ เออก็พาเข้าสวนเหมือนเดิมนะ สงกรานต์ สงกรานต์ก็ยุ่งมากเลยค่ะ ตั้งใจว่าจะถ่ายลงทำสักคลิปหนึ่งนะ เอามาฝากเพื่อนๆชาว YouTube แต่ก็ไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าเสียงดัง แล้วก็ร้องเพลง เราก็กลัวจะติดเสียงเพลงเข้าไปนะ เพราะ YouTube เขาก็มีกฎของเขานะคะ เรื่องเสียงเพลง ก็ไม่สามารถทำได้เนาะ แล้วก็แดดก็ร้อน เราก็ไม่มีกระจิตกระใจอะ <laughs> หมกตัวจะอยู่ในบ้านนะ หมกตัวกันอยู่ในบ้าน ในบ้านก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทำวิดีโออะไรได้ทั้งนั้น ก็มีแต่คนคุยกันเสียงดังนะคะ ญาติพี่น้องเจอกัน มันทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ออกนอกสถานที่ก็แดดร้อนมาก หมดปัญญากลับมาอยู่บางพลีสมุทรปราการเข้าสวน ก็นี่แหละค่ะ ก็ได้ต้นไม้มา ที่เห็นด้านหลังนั่นนะคะ เห็นด้านหลังนั่นนะคะ ก็คือกล้วยไม้นะคะ ดอกแคทริยากับแวนด้าได้มาสองต้น จากคลอง คลองสิบสี่อะค่ะ ที่เขาเป็นตลาดขายต้นไม้นะคะ สารพัดต้นไม้นะคะ ก็ได้ซื้อมามาลงสวนเนี่ย มาลงสวนแขวนไว้ได้สองต้น เดี๋ยวท้ายๆคลิปจะพาไปชมนะคะ แต่ต้นคลิปนี่คุณน้ำใจตั้งใจว่า คุณน้ำใจจะปลูกบอนสี สั่งซื้อบอนสีจากจากสวนหลานชายที่หุบบอนศรีราชานะคะ คงเคยเห็นคลิปหุบบอนศรีราชาของคุณน้ำใจบ่อยครั้งแล้วเนาะ คุณน้ำใจก็จะลงใน YouTube บ่อย ไปศรีราชาทีไรครูก็จะลงถ่ายวิดีโอแล้วก็ลง YouTube ประจำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องบอนสี <laughs> คุณน้ำใจก็ได้บอนสีมานะคะเนาะก็สั่งซื้อแหละก็ได้มาหนึ่งต้นละต้อนรับสงกรานต์ เดี๋ยวจะพามาให้ดูนะคะว่าต้นอะไร คุณน้ำใจก็จะเปลี่ยนลงกระถางนะ จะเปลี่ยนลงกระถางเตรียมกระถางมาแล้ว เนี่ยค่ะ คุณน้ำใจเตรียมกระถางไว้แล้ว นะคะใช้กระถางเก่าค่ะ ใช้กระถางเก่า นะคะ แล้วดินก็เตรียมมาแล้ว ดินใบก้ามปูที่ผสมแล้ว นะคะดินใบก้ามปู แล้วก็ถุงมือ <laughs> ถุงมือ ใส่ กันขี้ดินเดี๋ยวเล็บดำล้างลำบาก ใส่กันอย่างนี้ยังล้างถูสบู่แป๊บเดียวขี้ฝุ่นก็หมดเนาะ คิดถึง คิดถึง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใน YouTube นะ คิดถึงค่ะ นะคะคิดถึงสมาชิกทุกคนนะคะ คุณน้ำใจตอนนี้มีสมาชิกหกร้อยกว่าคน แต่ก็ยังน้อยมากนะคะครูก็รู้ครูไม่ใช่คนดังครูน้ำใจไม่ใช่คนดัง ในสังคมไทยหรือในสังคมต่างประเทศ YouTube เนี่ยคนไทยชอบดู YouTube ของ คนต่างประเทศมากกว่าคนไทยด้วยกัน นะคะ ถ้าคนไทยก็ต้องเป็นคนดังๆ ที่มีกิจการ ดังๆ เช่นเป็นเจ้าของสวน ใหญ่ๆอย่างนั้นนะคะ ส่วนเราก็สวนเล็กๆกระจอกกระจอกแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีใครใส่ใจ ที่จะมาชมมาฟังมาดู นะคะ คุณน้ำใจก็ทำได้แค่นี้ก็ ก็อยากมีเพื่อนทาง YouTube เนาะ เราก็ได้แต่ดูของคนอื่น นะเราก็นั่งดู YouTube แต่ช่องนั้นช่องนี้ channel นั้น channel นี้พอเรามี channel ขึ้นมามีช่องของเราขึ้นมา แล้วก็มีคนติดตามแค่หกร้อยกว่าคน ดูแล้วก็น่าสมเพชน่าสงสารคนอื่นเขาเป็นพันเป็นหมื่นแต่คุณน้ำใจก็ได้แค่นี้แหละค่ะ นะ เราทำได้แค่นี้ก็ก็โอเคอะ ค่อยๆไป นานๆก็จะโผล่มาสักคนหนึ่งที่มาติดตามคุณน้ำใจ นะคะ คุณน้ำใจก็ไม่ใช่คนที่ well known เป็นที่รู้จัก ของคนต่างประเทศไม่ค่อย นะคะก็คงจะอยู่ในหมู่คนไทยนี่แหละ ถ้าคนไทยไม่สนับสนุนคนไทยก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะ นะคนไทยก็ควรจะสนับสนุนคนไทยด้วยกัน คุณน้ำใจเนี่ยก็ไปดูคนอื่นซะจน จนเบื่อแล้วอะดู ต่างประเทศก็ดูแต่เขาไม่ได้กลับย้อนกลับมาดูเรา เหมือนกับเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในสายตาเขาอะนะ แต่เราเนี่ยเที่ยวได้ไปดูเขา ให้เกียรติเขา ช่วยดันเขา ให้เขามียอด ให้เขามียอด เออ แต่เขาไม่ได้เคยคิดจะช่วยดันเรา ให้เรามียอด เนาะ พูดไปมันก็เหมือนกับเรามาบ่นๆ ให้ คนที่เข้ามาชมเรา จะพลอยรำคาญไปด้วย โอเค ไม่พูดแล้วค่ะ ก็ขอระบายความในใจนิดนึงนะคะ เราตั้งใจทำงาน นะ ส่งเขา เราตั้งใจดู ของเพื่อน บางคนก็จบคลิป บางคนก็ไม่จบคลิปแล้วแต่เวลาจะเอื้ออำนวย มีเวลามากเราก็ดูจนจบคลิป เวลาไม่มีเราก็ดูครึ่งๆกลางๆอะไรประมาณนี้ แต่ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ทุกครั้ง เพื่อให้เขารู้ว่าเราเข้ามานะ ไม่ใช่ดูเฉยๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆชาว YouTube คงจะเข้าใจคุณน้ำใจนะคะ เออเราก็ทำ ถ้าเราทำไปก็เพื่อต้องการให้มีคนมา มาชมมาดูเรา นะคะ อ้อลืมบอกไป คลิปวันนี้ ลง เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสี่ นะ ถ้าพูดไม่ผิด <laughs> ถ้าพูดไม่ผิดนะคะ เอาละค่ะ จะลงมือทำงานแล้วค่ะ เนาะ พูดไปก็ไล่บอย จะลงมือทำงาน นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่คือ คือบอนสีรักเอย นะคะ รักเอย มีสวยอยู่ใบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ รักเอย ต้นเขาก็ยังเบบีอยู่ นะ ยังไม่ใหญ่ ก็ซื้อมาจากสวนของหลานชาย ก็อุดหนุนเขาอะนะ อุดหนุนเขา ต้นไม่ถึงร้อย ไม่ถึงร้อย ไม่ถึงห้าสิบบาทด้วย ถูกมาก แต่ว่าค่าส่งเจ็ดสิบบาท รู้ไหมว่าเท่าไหร่ หลานเขาขายเท่า สามสิบห้าบาท ถูกมาก นะคะ ต้นละสามสิบห้าบาท แต่ก่อนมันซื้อไม่ได้ละต้นเนี้ย เป็นร้อยสองร้อยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้คน ไม่ค่อยจะหันมาปลูกเนาะ มันก็เลยซาซาไป เนี่ยบอนสีก็เลยซาซาหงอยหงอยยังไงก็ไม่รู้เนาะ คน คนก็ไม่ว่างปลูกกันหรือยังไง หรือเขา เขาเลิกเล่นกันละ ราคาตกมากเลย สงสาร สงสาร ชาวสวนที่ ที่ปลูกบอนสีจังเลย เราก็ไม่รู้จะ อุดหนุนจะช่วยเหลือยังไงนะ เพราะว่าของเราสวนเราก็ได้แค่นี้ ตายไปแล้วก็สั่งซื้อใหม่ นะคะ ก็สั่งซื้อใหม่ มันยังไม่ตายเราก็ยัง ก็ยังไม่ซื้อ เพราะว่าไม่รู้ซื้อแล้วจะมาลงตรงไหน สวนน้อยๆของเราก็รู้อยู่ mini garden สวนน้อยๆสวนเล็กๆนะคะ ก็ไม่รู้จะปลูกลงตรงไหนเนื้อที่เรามีแค่นี้ ค่ะต้องรอต้องรอให้เขาตายก่อน ไม่ไหวละถ้าตายแล้วเราถึง ถ้าเขาตายเราถึงจะจะเอามาปลูก ถ้าเขายังไม่ตายเราก็ต้องชื่นชมเขาไปก่อน นะคะ อันนี้รักเอ่ย <coughs> ต้นนี้รักเอ่ย มีอยู่สี่ใบ สี่ใบ แล้วก็แตก แตกแตกน้อง แตก แตกลูกแตกน้องจะอย่างนี้ต้องเรียกว่าน้องเพราะเขายังเบบีอยู่เนาะ เขายังเบบีอยู่อันนี้ต้องเป็นน้อง เนี่ยต้นนี้ต้นเล็กๆเนี่ยต้องเป็นน้องอันนี้เป็นพี่ แต่ต้นแม่เขาเนี่ยใบใหญ่ ต้นสวยนะคะ ก็เทลงแบบนี้นะคะเทลงแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ อันนี้โรย นี่ค่ะ เอาดิน ดินที่เขาผสมกับใบก้ามปูอะค่ะ นะคะ ผสมกับใบก้ามปู ใส่รอบๆรอบๆนี้แหละค่ะ นะคะ ใส่รอบๆ เนี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่รอบๆเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้น การปลูกบอนสี แล้วก็รดน้ำ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม นะคะ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็แช่แช่ลงในกะละมังเหมือนเดิม นะแล้วเราก็แช่ลงในกะละมังเหมือนเดิม ทีนี้ใบเขาอ่อนทำยังไงอะ ก็หาไม้มาปักเนาะ หาไม้มาปักใบเขาอ่อนหาไม้มาปักเออ หาไม้มาปักหาเชือกมาผูก ไม่ถนัดนะต้องถอดอันนี้ออก พอจะผูกเชือกแล้วมันไม่ถนัด ต้องเอาเอาถุงมือยางออก นะ เอาถุงมือยางออก ครูก็มีเชือก เชือกฟาง เชือกฟาง เอาเชือกฟาง อ๋อนี้เข้ามาแต่นี้ไว้ เชือกฟาง เชือกฟาง อ่ะ โอเค เจอแล้ว เชือกฟาง เจอละไม้ <laughs> เอาไม้มาปัก ทำเป็นคอกล้อม นะ และอันนี้ก็ให้อยู่ในในไม้ เราผูก ผูกให้ใบเขาตั้งขึ้นหน่อย ใบเขาอ่อนเนาะ ใบเขาอ่อนก็เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าต้นเขายังเล็กไง ต้นเขายังเล็ก เสร็จแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วดูผลงาน เสร็จแล้วค่ะ ชมผลงาน โอเคไหมคะ คุณน้ำใจปลูกแล้วได้หนึ่งกระถาง โอเคไหมคะ ไหมคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณน้ำใจก็จะไปล้างมือเนาะ <laughs> ก็คงต้องเอ่อขอยุติเนาะ สิบนาทีละนะคะ สิบนาทีกว่าแล้ว ก็ขอยุติการถ่ายทำปลูกต้นบอนสี ให้เพื่อนๆพี่น้องได้ดูนะคะ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศว่าคุณน้ำใจยังรักบอนสีอยู่ คุณน้ำใจยังรักบอนสีอยู่ ยังอุดหนุนแล้วก็ช่วยเหลือชาวสวนอยู่นะคะ <laughs> ไม่ต้องน้อยใจนะ ถ้าครูยังไม่ได้ติดต่อไปยังสวนต่างๆในในประเทศไทยเนี่ย บางทีมันก็ต้องเฉลี่ยกันไปนะ ซื้อจากสวนนู้นบ้าง อุดหนุนสวนนี้บ้าง ก็กระจายรายได้กันไปเนาะ ก็คุณครูน้ำใจก็จะขาดหายไปบ้าง ก็อย่า อย่าเพิ่ง เอ่อ น้อยใจนะ อย่าเพิ่งตีตัวออกห่างนะ ก็มาชมวิดีโอ คลิปวิดีโอของคุณน้ำใจบ้างนะคะ ก็ยังคิดถึงชาว YouTube ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ